สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เราประสบความสำเร็จกับน้ำแข็งใสยักษ์แล้วก็ต้มมาม่า 1,000 ซองของเรานะครับตอนนี้นะครับน้ำแข็งใสยักษ์เนี่ย100,000 วิวมาม่า 1,000 ซองของเราเนี่ย200,000 วิวไปแล้วนะครับแล้วเราก็ได้รับคอมเมนต์นะครับทั้งจาก Facebook แล้วก็ YouTube คำแนะนำมาเยอะมากนะครับวันนี้นะครับเราก็เลยจะทำอีกไม่เข็ดนะครับวันนี้นะครับเราจัดขนม 1,000 ซองนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขนม 1,000 ซองนะฮะใส่ที่ท้ายรถกระบะกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับก่อนอื่นนะฮะกดไลค์กันเลยนะครับผม นี่ครับทุกคนเมื่อวานนะครับเราก็ได้ไปซื้อขนมกันมาแล้วครับ 1,000 ซองตรงนี้นะครับนี่ เยอะมากครับทุกคนและแน่นอนถ้าใส่ในกระบะมันจะเต็มกระบะเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราล้างกระบะกันก่อนนะครับเพื่อความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราจะให้สะอาดกว่าคลิปมาม่า1,000 ซองนะฮะคอมเมนต์ได้เลยนะครับตอนนี้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมวันนั้นเนี่ยผมคัดแล้วนะครับว่าเท้า EQ เนี่ยสะอาดสุดแต่ไม่ใช่ครับปรากฏว่ามาม่าวันนั้นเค็มครับผม <laughs> นั้นลงมา
อันนี้เราสะอาดแล้วเราใช้แปรงขัดส้วมมาล้างนะนี่ นี่กี่ปีละ
เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่นุนะครับเอาขนม 1,000 ซองนะครับเข้ามาอยู่ท้ายรถกระบะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับคือขนม 1,000 ซองนะฮะโอ้โหแบบเยอะมากนะครับ พี่นุคิดว่า 1,000 ซองเนี่ยเราน่าจะกินไม่หมดนะครับเราก็เลยจะเอาไปหาคนช่วยกินนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกด้วยแล้วเราจะไปหาคนช่วยกินให้กินขนม 1,000 ซองนี้ให้หมดนะครับทุกคนไปลุยกันเลยครับผม
เฮ้ย
โอ้ยทางโอ้โหทางโคตรชันเลยวะ
ชันไปว่ะชันมาก เฮ้ย เดี๋ยวเขาลักคาดเข็มขัดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเป็นไรนั่นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดินเฮ้ย
อย่ารอเลย
เฮ้ยขึ้นไม่ไหวเฮ้ยไปดันดิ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 เฮ้ยเร็วดันเลยเร็วดิเฮ้ย ช่วยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะดันเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ เออ เร่งไปเพื่อนเร่งไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอายังเอาไอ้กันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเดินไปเดินไป ไป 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 เฮ้ย ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เย้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย
อุ้ยมาไหนมาจากไหนวะน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรมาช่วยเราวะ
ไม่รู้เหมือนเสี่ยวๆเป็นไดโนเสาร์เลย
โอ้โห เกือบไปแล้วขนมเด็ก ขนมเด็กเกือบไม่รอดว่ะไปไปเลยเพื่อน ลุยกันต่อครับพวกเรารอดแล้วรอดแล้ววู้
ยาว โอ้ย
โอ้โหทางสุดยอดเลยครับ วู้สุดๆไปเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยขนมโอ้ขนมยังอยู่ดีครับขนมพันซองยังอยู่ดีครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยเอามาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขโมยขนมไหมเฮ้ยเฮ้ยมันขโมยขนมเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยไปทุกคนไป ทุกคนไป ไปดูแล้วเร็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 วไปเร็วเร็วไปเร็วดิไปไปไปทุกคนไปเฮ้ยทุกคนไปเร็วเฮ้ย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 ไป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 ตามไป
เฮ้ยหมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตามมันไปทุกคนตามมันไป ตามมันไปเอาขนมกลับมาขนมเด็กๆกลับมาไปดูแล้ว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 ไป ไปเร็วขนมเอา ได้ขนมยัง ไปแล้วไปได้ขนมยัง โอ้ย
เราได้ขนมกลับคืนมาแล้วเว้ย
ไปปล่อยมันไปขนมได้คืนแล้วปล่อยไป
นี่ได้ขนมกลับคืนมาแล้ว
มันเอามาอีกห่อ
เอามาสองสามห่อนู่น
นี่ไง
กับขนมเรา
โอเคทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ไปเอาขนมเรากลับมาคืน เฮ้ย ไหนอะขนมอะ
นี่
นี่นะครับเราได้ขนมเราครบหมดแล้วใช่ป่ะ5 ห่อ
ครบครับ
เอเลี่ยนมันไม่สามารถเอาขนม ไปจากเราได้แล้วพี่ลูกคุณพูดหน่อยกูลืมตาไม่ได้
ใช่ บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับพวกเรา
โอ้ย
พวกเราของจริง
ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราขอล้างตัวก่อนนะครับจะได้เอาขนมให้เด็กๆนะทุกคนเอาตรงนี้แหละมีน้ำตกพอดี โอ้ เย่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  นี่ครับคุณแม่เขาก็กำลังเรียกว่าดำนานะ เขาก็ดำนากันแบบเร็วมากนะฮะ ตกใจมากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ ที่มีเอเลี่ยนมาบุกโลกครับ งง
Yeah. N.I.C.O. Promesas son nada más que solo palabras. Y si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverá tú al lado mío
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราเอา ขนม 1,000 ซองเนี่ยมาถึงที่แล้วนะครับเด็กๆ
y yo de testigo.
วู้ ทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กับขนม 1,000 ถุงแล้วนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังหาคนช่วยกินนะครับ เด็กๆครับสวัสดีครับ พี่มีขนมมาฝากครับนี่เต็มกระบะเลยครับ 1,000 ซอง เอามาแล้วครับทุกคนตอนนี้เด็กๆมาแล้วครับสองแถวก็ได้ครับ นะครับวันนี้นะครับพี่นุมีขนมมาแจกนะครับ 1,000 ซองพวกเรามีกี่คน นับอยู่นะครับตอนนี้นับอยู่นะฮะ เอางี้ เดี๋ยวเราจะหยิบได้ประมาณคนละ30 ซองโอ้เดี๋ยวจะมีถุงให้ครับผม เดี๋ยวเราจะแจกถุงเลยครับเอางี้นะเราวนกันรอบนึงอ่ะเราเอาไปทีละ10เรานับ1 ถึง 10ได้ไหม ได้สบายมากแจกถุงก่อนเลยครับผม เอาแล้วนะครับ โอเค เอ้ยนี่นะครับตอนนี้ขนม 1,000 ซองมาอยู่ตรงนี้ของเด็กๆแล้วโอเค2แถวนะครับคนที่หยิบครบ10แล้วก็เดินวนมานี้นะไปต่อใหม่โอเคหยิบเลยครับผมลุยเต็มที่ ชั้นอะไรบ้างในชั้นอะไรครับป.3 ครับที่นี่ก็มีตั้งแต่อนุบาลนะครับถึงป.3 นะครับ
อนุบาล3 ป.1 ป.2 ป.3
นี่คนนี้เก่งมากเลยครับ ทุกคนตอนนี้นะครับเราเอาขนม 1,000 ซองนะครับนี่นะครับตามคำเรียกร้องของ FC นะฮะที่คอมเมนต์แนะนำกันยาวแบบปุ๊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 บอย่างนี้เลยนะฮะตอนนี้นะครับเราเอามาหาคนช่วยกินนะฮะน้องๆนะฮะ
รู้สึกอิ่มอิ่มเอิบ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 อิ่มใจมากเลยครับ
ไม่อิ่มได้ไงล่ะครับคุณกินมาทั้งทางแล้วฮะ
ตั้งแต่นู้น ต่อแถวนี้เลยชันมาก
โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับเด็กๆก็กำลังหยิบกันนะครับก็เราแจกให้หมดเลยเราจะไม่เอากลับเลยนะครับอย่างที่บอกนะขอบคุณ FC นะครับที่ดูคลิปเรานะครับ แล้วก็คลิปนี้หลักๆเลยทุนมาจากคลิปมาม่า 1,000 ซองนะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็คลิปนี้ถ้ามีคนดูเยอะๆช่วยกันแชร์ออกไปนะครับเราวิวมันเยอะเราก็จะเอาของไปแจกคนอื่นอีกนะครับ เพื่อแบ่งปันนะครับผมขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาแนะนำพวกเรานะครับลุย น้องๆพี่บอกเลยถ้าคลิปนี้ล้านวิวนะพี่เอา KFC มาแจกน้องๆโอเคเปล่า เฮ้ย
อยากกิน KFC ครับ KFC
โอเคทุกคนได้ขนมหมดแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ยถูกใจไหมครับถูกใจไหม ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ทำการแจกขนม 1,000 ซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
รู้สึกอิ่ม
ได้ไปกี่ซองเราอะ
อิ่มเอมใจ
ตอนนี้นะครับเด็กๆก็ได้กันไปแบบเต็มๆเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะเราทำตามคำแนะนำของทุกคนนะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยที่เข้ามาดูและให้คำแนะนำเราสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะถ้าวิวเยอะๆเรามีทุนอีกเราจะเอาของไปแจกอีกนะฮะแล้วดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะแจกอะไรเย้ไป
สวัสดีครับ